ก็จะมาสอนการตัดผมทรงทหารกันนะครับอย่างแรกก็ต้องเริ่มด้วย เบอร์ ศูนย์จุดหก ตัดด้านบนก่อน ตัดง่ายนะทรงทหารเนี่ยตัดไม่ยากหรอก นี่คือพรีเซนเตอร์ของเรา เป็น ทหารมาแล้วกี่ปีเนี่ย
สามครับ
สามปีนะครับสมัครอยู่ต่ออีกเจ็ดปี ใช่ไหม อยู่ต่อไปเลยตัดข้างบนก่อนอ่า
เออ
ตัดง่ายๆนี่เป็นมาสามปีนี่หัวหัวงอกแล้วเนี่ย เป็นเพิ่มอีกน่าจะเต็มเต็มหัวนะนาย
ครับ
น้องนายนะครับ เด็กประจวบ บ้านอยู่ประจวบ ตั้งใจมาเป็นทหาร โดยเฉพาะ นะสมัครมาเลยใช่ป่ะ
ครับ
เออเนื่องจากว่าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำ
ครับ
มาเป็นทหารดีกว่าว่า ใช่ไหม
ครับ
กับข้าวก็อร่อย เออ ไปข้างบนไปเปิบเปิบ เห็นอย่างนี้นี่เป็นนักตกปลาเนี่ย นักตกปลาตัวยงตกปลาบ้างดำปลาบ้าง ใช่ปะ เมื่อเราเคลียร์ข้างบนเรียบร้อยเราก็เอาเบอร์รองออก ปึ้ง แล้วก็นี่เลยเบอร์ เบอร์หนึ่งเบอร์เกลียนถ่ายข้างไว้ก่อนเล็งลำน่องลำ ลำร่องก่อนปืด ลำร่องก่อน ทำเซียนเหมือนเรียนมา ทำเซียนปะ อ่า อืมสะพัด ลำร่องก่อนซับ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 
นั่งเป็นหุ่นเลยอะพี่นาย นั่ง
จับ
ทำไมตัวยืด
ไปไปเลย โอเค อ่านี่คือทรง เปิดข้าง เสร็จ ใช่ไหม ได้อยู่นี่แหละตรงนี้แหละขัดใจพ่อ <laughs> นะเราก็ได้ นี่เรา ก็ตัดเลย ตัดยากไหมตรงทหารเนี่ย ไม่ยาก ก็จัดการเลยถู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  นายมีแฟนยังวะ
อืมไม่มีครับ
ยังไม่มีนะ โสดนะ ตอนนี้ยังไม่มีแฟน เออ อยากมีแฟนปะ
ไม่ครับ
ยังไม่อยากมี โอ้โหทำไมวะ ขอใช้ชีวิตวัยรุ่นให้คุ้มก่อนใช่ไหม
ครับ
อืม แล้วถ้ามีคนมาจีบอะ
อืมไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ย มีคนมาจีบว่าวะ เคยมีคนมาจีบปะ
ไม่ครับ
ไม่มี โอ้อะไรวะเนี่ย จะหาแฟนให้เหรอวะ
ไม่ดีกว่าครับ
ไม่เอา อะไรวะ ทำไมไม่อยากมีแฟนอะ
อืมมันออกยากครับ
ออกเข้าแล้วเข้าวงการแล้วออกยาก
หาไปออกตกปลายากครับ
อ๋อออกตกปลายาก เออ เขาท่าวะ อืม ออกยากนี่คือ ออกตกปลายาก
ครับ
นึกว่ากลัวออกจากแฟนยากที่ไหนได้ ออกตกปลายาก ที่ไหนได้ โสดนะครับ รับสมัคร อัตราแฟน ให้กับน้องนาย น้องนาย ทหารหมอของเรา โสด โสดสนิทไม่มีลูกติดนะจ๊ะ อ่า ใช่ไหม
ครับ
เออ ถ้ารักกับพี่จะไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะพี่บ้าตกปลาอย่างเดียว ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อุ้ย ชิบหายแล้ว ไม่มีอะไร เดี๋ยวกันจรให้นี่ อ่า แบบจับจ้าบเลย แต่ตอนนี้มันดังจังนะ ใช่ไหม
ครับ
ใกล้แล้วล่ะกูว่า
ใกล้ฝั่ง
ใกล้ไปวันแล้วเนี่ย เบิบเบิบเบิบอือหือเก็บหูหน่อย นี่ ปื๊ดปื๊ด ดูสิ เปียะไหม เออเท่อย่างนี้แหละ นี่ครับพรีเซนเตอร์ของเราล่อหน้าเลยไหม เรียบร้อย ยังไง แป๊บหมุนได้หมุนรอบสามร้อยหกสิบองศา แป๊บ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 เงี้ยเฮ้เท่เลย เท่เลยเบ่งกล้ามให้กล้องหน่อย
เงียบจ้ะ อืม
ว้า